ค่ะคุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะซินก็อยู่ที่บ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทยค่ะ แต่ตอนนี้สิคะซินเนี่ยฝึกเวลาฝึกมากับหุ่นกระบอกเนี่ยเป็นเวลาสามชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่ไปถึงไหนเลยค่ะ เอาเป็นว่าต้องไปหาผู้รู้มาช่วยซินแล้วล่ะค่ะ เตรงไปหาผู้รู้กัน <laughs> ขอโทษค่ะนี่ใช่พี่หนึ่งหรือเปล่าคะค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าใช่ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะซินก็อยู่กับพี่หนึ่งค่ะ หรือว่าพี่นิเวศแววสมณะค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ
อ่าอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะพี่หนึ่งนี่เป็นวิทยากรประจำบ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอก
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้วครับ
ค่ะ งั้นเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะพี่หนึ่งให้พี่หนึ่งเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของหุ่นกระบอกไทยให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ อืม ถ้าถ้าบอกเป็นหุ่นกระบอกไทยนะครับจริงๆแล้วหุ่นหุ่นกระบอกไทยเนี่ยจัดอยู่ในในประเภทของคำว่าหุ่นไทยซึ่งหุ่นไทยจะมีทั้งหมดอยู่สี่ประเภทนะครับ
ใช่ อ๋อค่ะ อ๋อคือมีอยู่หลายแบบ
ใช่อยู่หลายแบบนะฮะแต่ว่าคำ
ระดับโลกเลย
คำว่าหุ่นกระบอกเนี่ยเขาเรียกว่าหุ่นกระบอกเพราะว่าลำตัวก็ทำมาจากกระบอกไม้ไผ่
แล้ววิวัฒนาการกว่าจะมาเป็นหุ่นกระบอกไทยจากสมัยก่อนกับปัจจุบันนี้มีการแตกต่างไหมคะ
ค่อนข้างจะแตกต่างกันครับจริงๆแล้วหุ่นกระบอกไทยเนี่ยเริ่มจากที่ที่เขาบอกว่าชื่อในเหน่งเป็นคนที่สีซอตามวัดตามวาไปเรื่อยๆนะฮะไปเห็นหุ่นจีนไหหลำมาก็เอาหัวเผือกหัวมันมาแกะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เล่าเรื่องแล้วก็เล่นซอเขากับกับการเล่าเรื่องนั้นไปแต่พอแกะไปเรื่อยๆเรื่อยๆสี่ห้าวันหัวเผือกหัวมันก็เลยเริ่มเน่า ก็เลยเริ่มเปลี่ยนที่จะมาเป็นหัวไม้มากขึ้นเริ่มมีลายบ้างแต่ก็คงไม่ไม่ละเอียดอ่อนแต่พอได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยหุ่นกระบอกเนี่ยเริ่มมีอิทธิพลต่อคนกรุงเทพ
อ๋อใช่ อ๋อค่ะ
เริ่มเข้ามาอยู่ในวัง
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยลวดลายต่างๆก็เริ่มวิจิตรตระการตามากขึ้นเริ่มมีการกันแหนะลาย
ใช่อ๋อค่ะ
การลงรักปิดทองการปักผ้า
อืม
มันก็เลยกลายเป็นยุคทองของหุ่นกระบอกไทยในสมัยรห้า
อ๋อค่ะ
จากการที่ขยับเขยื้อนอะไรได้ไม่มาก มีการจีบนิ้วได้
อ๋อคือเมื่อก่อนก็จะเป็นหุ่นทื่อๆเฉย
ใช่ทื่อๆธรรมดาทำท่าโคลงตัวไปตามจังหวะ
ๆแสดงว่าในอนาคตหุ่นจะกระพริบตาได้แล้ว
แน่นอน เรากำลังจะสร้างอยู่ใช่ฮะเพราะว่าเดือนมีนาคมนี้เราจัดแสดงหุ่นกระบอกไทยเรื่องพันท้ายนรสิงห์
ใช่ไหมคะ อุ้ย
The Musical
อ๋อ
หุ่นกระบอกก็จะสามารถลืมตาอ้าปากกำไม้กำมือ และสำคัญเลยว่าเป็นในแนวละครเพลง
งั้นเดี๋ยวไหนๆเราก็เข้าเรื่องพันท้ายแล้วเรื่องละครเพลงแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
มีอะไรวันไหนยังไงบ้างคะ
อ่าฮะ
ใช่
ตอนนี้นะครับการแสดงหุ่นกระบอกไทยพันท้ายนรสิงห์
<laughs> ค่ะ
The Musical นะครับจะจัดแสดงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีนาคม
ค่ะ
จำนวนห้ารอบ
อ๋อจะแสดงโดยห้ารอบด้วยกันที่
ใช่ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยก็สามารถจองบัตรกันได้ที่นั่นสำคัญ
ค่ะ
บัตรฟรีทั้งหมด ทุกอย่างแสดงเป็นการกุศลไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไม่เสียค่าใช้จ่าย โอ้โหถ้าอย่างนี้ท่านผู้ชมต้องรีบไปเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวบัตรจะหมดก่อน
<laughs> สำคัญว่า มันเป็นการแสดงหุ่นกระบอกไทยหรือว่าหุ่นไทยครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เรามีการปรับเปลี่ยน แล้วสำคัญแล้วเราได้ทดลองวิเคราะห์พัฒนาหุ่นกระบอกตั้งแต่
อืมค่ะ
แรกๆจนถึงการแสดงเนี่ยเราจะทำเป็นหนังสือด้วยเพื่อจะแจกจ่ายให้กับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศฟรีอีกเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะพี่หนึ่งค่ะที่นี่มีการเรียนการสอนทำหุ่นด้วยใช่ไหมคะ มีการสอนวันไหนอะไรยังไงบ้างอะคะ
ทุกๆปีเราจะเปิดการการเรียนการสอนหุ่นกระบอกไทยแม้กระทั่งการทำแล้วก็การเชิดทุกอย่างเป็นการกุศลหมด
อืมค่ะ
ฟรีหมดปีละหนึ่งครั้งประมาณสักเดือนเมษายน
ทำก็ฟรีเรียนก็ฟรีเล่นก็ฟรี
ทำก็ฟรีเรียนก็ฟรีเอาไปเลยให้เพราะทุกอย่างไม่รู้จะห่วงไปทำไมใช่ไหมฮะแต่ว่าปีนี้
อ๋อ ดีจังค่ะ
เรารวบยอดในการอบรมและการเสวนาไปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
อ๋อคือจะมี
เพื่อที่จะให้ทุกคนชมเบื้องหลังการผลิตงานพันท้ายนรสิงห์ตั้งแต่ต้นจนจบทั้งหมดว่าเขาเขาทำยังไงหุ่นเคลื่อนไหวยังไงเชิดอย่างไร
อ๋อค่ะ
แสงสีองค์ประกอบฉากต่างๆเป็นอย่างไรให้คุณดูตั้งแต่ต้นจนจบและเชื่อได้เลยว่าคุณดูแล้วคุณทำหุ่นกระบอกไทยเป็นแน่ๆ
อืมค่ะ ค่ะพี่หนึ่งค่ะสุดท้ายค่ะเดี๋ยวให้พี่หนึ่งนะคะเชิญชวนนะคะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะให้มารักความเป็นไทยแบบเราแล้วก็ชวนมาดูละครเพลงพันท้ายนรสิงห์ด้วยค่ะ
ครับจริงๆคือพี่หนึ่งอยากจะเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนนะครับได้มาสัมผัสงานศิลปะไทยไม่ว่าจะเป็นหัวโขนว่าวไทยเบญจรงค์โดยเฉพาะที่บ้านตุ๊กตุ่นคือหุ่นกระบอกไทย
ค่ะ
ได้มาสืบสานกันทั้งการประดิษฐ์และการเชิดและสำคัญเลยว่าอย่าลืมนะครับสิ้นเดือนมีนาคมไปร่วมชมหุ่นกระบอกไทยพันท้ายนรสิงห์
ค่ะ
The Musical ซึ่งเป็นครั้งแรกของการแสดงหุ่นไทย
ค่ะ
ในรูปแบบซึ่งร่วมสมัยทันสมัย
อืมค่ะ
เพื่อจะทำให้คุณรักประเทศไทยมากขึ้นและสำคัญเลยว่าช่วยสืบสานงานศิลปะ งานหุ่นกระบอกไทยให้มันคงอยู่ต่อไปในอนาคต
ค่ะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเผื่อว่านักแสดงของละครเพลงพันท้ายนรสิงห์เนี่ยจะขาดงั้นอย่างหนูนี่ฝึกได้ใช่ไหมคะ
เป็นเรือ
เป็นเรือ
<laughs> เล่นได้ทุกบท
อ๋อเล่นได้ทุกบท
นะ บอกแล้วว่าคือพันธะเราสิงห์เราเปลี่ยนจากคนเป็นหุ่นเราลองดูดูว่าหุ่นจะสามารถเล่าเรื่องได้แทนคน่ได้ไหม
อ๋อค่ะ ใช งั้นเดี๋ยวหนูรบกวนพี่หนึ่งให้ช่วยสอนหนูสักเล็กน้อยเผื่อเอาไปอวด
ได้ ได
สาย้ตาเผื่ออวดท่านผู้ชมทางบ้านได้บ้างค่ะ
<laughs> ครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไป
ได้ได้
เรียนหุ่นกระบอกกันดีกว่า
เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย
เย้ไปค่ะ